ชุดสืบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีตามรวบโจรตระเวนเดินเปิดประตูรถชาวบ้านตามสถานที่ต่างๆ เพื่อขโมยทรัพย์สินภายในรถ ล่าสุดก่อเหตุเปิดประตูรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าสีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่งงู 2493 ศรีสะเกษของนางสาวจิรนันท์ขอสงวนนามสกุล ที่มาจอดไว้ที่ริมถนนนครบาลตรงข้ามร้านอาหารรุ่งโรจน์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี แล้วได้ไปรับประทานอาหารในร้าน จนกระทั่งเวลาประมาณ 12:30 น.นางสาวจิรนันท์ได้กลับมาที่รถ ปรากฏว่าทรัพย์สินที่วางอยู่ภายในรถได้หายไป คือ 1 เสื้อผ้าผู้หญิงจำนวน 2 ชุด 2 power bank จำนวน 1 อัน 3 สายชาร์จโทรศัพท์จำนวน 1 เส้น 4 กุญแจบ้าน ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดเก็บอยู่ในกระเป๋าสีเหลืองที่วางอยู่ในรถเกิดเหตุเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ความคืบหน้าวันนี้ช่วงบ่ายพันตำรวจโททศพรเสงเรียบ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานี พันตำรวจโทดลวี ศรีวัฒนานนท์ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานี สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกทรงฤทธิ์สังทอง นำกำลังชุดสืบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ และตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากร้านอาหารและบริเวณใกล้เคียง จนกระทั่งพบผู้ก่อเหตุสะพายกระเป๋าของผู้เสียหายผ่านกล้องวงจรปิดดังกล่าว และเห็นรูปพรรณของผู้ก่อเหตุได้อย่างชัดเจน ต่อมาจากการสืบสวนจนทราบชื่อภายหลังคือนายพานุวิทย์ ปะวสาร อายุ 31 ปี ชาวบ้านตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษ ชุดสืบสวนจึงได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งพบผู้ก่อเหตุเดินอยู่ริมถนนบริเวณข้างสภ.เมืองอุบลราชธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้แสดงตัวเข้าจับกุมตัว นายพานุวิทย์ ปะวสาร นำตัวเข้ามาสอบสวนที่สภ.เมืองอุบลราชธานี ก่อนที่นายพานุวิทย์จะรับสารภาพว่าตนเองเป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าว พร้อมได้พาไปเอาของกลาง คือ 1 กระเป๋าสตางค์หนังสีดำจำนวน 1 ใบ 2 กระเป๋าสะพายข้างสีดำจำนวน 1 ใบ 3 เสื้อแขนยาวสีดำจำนวน 1 ตัว 4 กางเกงยีนขายาวจำนวน 1 ตัว 5 หมวกแก๊ปสีน้ำเงินจำนวน 1 ใบ และ 6 รองเท้าผ้าใบนันยางสีขาวจำนวน 1 คู่ ที่ตนเองเอาไปวางไว้บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง จากการสอบถามนายพานุวิทย์ได้เล่าว่าตนเองทำงานในโรงงานที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งตนเองถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบตามมาก่อกวนตลอดเวลาหลังจากที่ตนเองไปกู้เงินนอกระบบมาแต่ไม่มีเงินไปชดใช้เขา ตนเองจึงได้หนีกลับมาอยู่บ้าน แต่หลังจากที่ตนเองเดินทางมาถึงจังหวัดอุบลราชธานี เงินของตนก็ได้หมดไม่มีค่ารถเพื่อที่จะต่อรถกลับบ้าน ตนจึงไปอาศัยนอนพักอาศัยตามวัดและสวนสาธารณะ ก่อนเกิดเหตุตนเห็นประตูรถที่มาจอดบริเวณที่ตนเองอยู่ไม่ได้ล็อก ตนจึงได้เดินไปเปิดประตูรถของชาวบ้าน และได้ขโมยทรัพย์สินภายในรถไป เพื่อหวังว่าจะได้นำเงินที่ขโมยมาเป็นค่ารถเดินทางกลับที่บ้านที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ปรากฏว่าทรัพย์สินที่ตนเองขโมยมานั้นคือ 1. เสื้อผ้าผู้หญิงจำนวน 2 ชุด 2. Power bank จำนวน 1 อัน 3. สายชาร์จโทรศัพท์จำนวน 1 เส้น 4. กุญแจบ้าน ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดเก็บอยู่ในกระเป๋าสีเหลืองไม่มีเงิน ตนจึงได้เอาทรัพย์สินดังกล่าวไปวางไว้ข้างทาง บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และตนได้พักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยได้เดินตระเวนดูรถที่ไม่ได้ล็อกประตูรถเพื่อก่อเหตุลักทรัพย์ดังกล่าว ตำรวจชุดสืบสวนจึงได้สอบสวนนายภานุวิทย์ก่อนแจ้งข้อหาลักทรัพย์ หรือรับของโจร และนำตัวส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป